ก็สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผมนะครับเดี๋ยว เราไปชมเสี่ยแจ่มนะครับว่าจะขับคันไหนครับผม ขับคันไหนวะไหนวะ เฮ้ยไม่
ฮะ
แบง
ไปไปไป
โอ้เมื่อกี้ก็แม่เพื่อนนะครับ ไม่กล้าพูดด้วย ไหนวะอยู่ฝั่งไหนวะ
อะไรหรือเปล่า
ดูดิ
โอ้เขาไปทางโน้น
ทำดี โอเค ได้โอเคนั่นแหละ เพราะว่าไปทางพวกวางอ๋อมีเส้นนี้เส้นนี้
นั่นไง วาง
นู่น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 เห็นแล้วคูโบต้านะครับเสี่ยแจ่มขับรถไม่พร้อมนะเขาอ่ะ
นี่
รถเสี่ยแจ่มแท้ๆเลย นี่ไปออกก็บ่บอกนะครับผมนะครับ
เหรอเออ
เสี่ยแจ่ม ไปออกรถนี่บ่บอกคน
ช้า
บ่บอกหมู่บอกพวกดิ แย่อยู่จังเสีย บ่บอกหมู่บอกพวกเลยเสี่ยแจ่มบ่ไหวบ่ไหว ทางเขาขึ้นยากเด้อ มันแมงทางไปทางผีบ่ล่ะ โอ้ถ้าผู้สาวแน่นมากเขาพาเขาดงอีกแล้ว
เลิก
ตามสเต็ปโอ้ตาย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 
นี่เราไม่เอาไปกิน
แน่นอนแท้เสี่ยแจ่มเลย
โอ๊ย
เอา
ควาย
เฮ้ยควาย
ควายมึงอะควาย
ตายหาเลยที่นี่รถสีแดงด้วย แนนจะชนไหม
ตามไปเลย ตามไปเลยอย่ากินเนื้อควาย
เฮ้ย
อุ้ย ไป นี่
หัว อะไรยาย
มันตึงเซ็กหน่อยนะ
อ๋อตื่นเด็กน้อย สุดยอดครับผมโอ้ รถเสี่ยแจ่ม แน่นอนจังวะ เฮ้ย โอ้รถไม่เลยเด้นั่น ไออาจจะกล้องสั้นนะครับขับมอเตอร์ไซค์มา เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับทุกคน โอ้โหเป็นไปได้ไงครับทุกคนเฮ้ย คนเยอะว่ะ
คือ
ผู้สาว บ่มีผู้สาวดอกมีแต่เด็กน้อยอยู่นี่ สุดยอดครับผม ไปได้ไหมนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนแจมล่ะ
เออ
เฮ้ย นี่ นี่คือทีมงานวัยรุ่นจอยใดนะครับผมติดตาม อบต.แจมครับผม
เจ็บเขาต้องเกี่ยวอยู่
ใครมันบีบสามชาย อยู่ แน่นอนแท้
สามชาติและข้าวเต็มนะ
ข้าวเต็มนี่ อ๋อนึกว่าเขาบีบสามชา มาเดี๋ยว ไปเบิ่งเสี่ยแจมกันนะครับว่า
เจ้าก็มาแล้วเนี่ยเอาเข้ามาสิ
รถเล่านี่สวยสุดยอดหรือเปล่า ว้ารถเสี่ยแจมไหม โมเมนต์ขับรถถังได้คนน่ะ คือจวดเถอะวะ เสียยอดครับผม เฮ้ยรถเสี่ยแจมแน่นอนว่ะ ไม่ เรียกว่าว่าวเล่นเป้าอีหลีตัวนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ก็คือ เสียจาก น้องปรือครับผมนะครับ จัดไปวัยรุ่น เฮ้ยเศร้าบีบสามชาติได้แล้ว อ๋อข้าวมันเต็มนะครับผมครับ แน่นอน อ๋ออยากคืนจัดไปวัยรุ่น แน่นอนเถอะวะ คือ วัยรุ่นจากน้องปือนะครับผมนะครับ วัยรุ่นพลังใบ เนี่ย ไม่ได้เจอกัน2 วันเนี่ยไปออกรถเกี่ยวเลยนะเนี่ย แน่นอนเถอะวะ
อะไร
ครับ เฮ้ย
มึงมาทำไมอ่ะ
ไอ้แก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราเอ้ยทำไมอ่ะ
นี่ไง
ไม่
ว่าแล้ว
นี่มาเจอกัน2 มือไปออกรถกงรถเกี่ยว
ใครอ่ะ
แย่อยู่ยังสิ
เสื้อใครอ่ะกูรู้เสื้อใครกูรู้แต่ มึงมาทำไมอ่ะ
อะไร
ใครส่งให้มึงมา
แบบไหน
ใครส่งให้มึงมาเอา
แจ๋ว อ๋อจีเน่นจะออกขั้นนี้บ่ จะไปรับจ้างไอ้ขับรถเกี่ยว
จะไม่เกี่ยวกูอ่ะ อันน่ะ ใส่ไปไหน
โอ้ขาวงาม สุดยอดครับผม ทำคือ อ๋อ ได้ เงินสดบ่ เงินสดบ่ บ่สด ฟรีดาวป้าแน่นอนแท้
รถไฟรถถูกๆนี่
นะเออถูก แน่นอน อะอยากขับรถเกี่ยวนี่ อ๋อเบื่อขับรถพ่วงแล้ว จัดไปครับผมจัดไป
เบื่อแล้วเสียแม็กก็ไปกับเสียเจียม
ไปกับเสี่ยแจมดีกว่าบอกว่างั้นนะ หน้าเสี่ยแจมนะครับผมพันกว่าไร่ สุดยอดเลยว่ะ แล้วจะขึ้นไปมันเนี่ย ขึ้นไปไหม ไป ขึ้นไปก็ไปวะ
ไหนวะ
ฮะ
ตรงไหน
อ๋อขึ้นตรงนู่นแหละเนี่ยนั่งบนหลังคาก็ได้ เป็นแม่ยานางไงเขา ขึ้นบนหลังคา ฮะ อะไรนะ
โอ้จะ
กะว่าได้จากพันไรครับผมปีนี้
2,000แล้ว
ก็คือ ออเดอร์เขาสั่งมาเท่าไหร่
ไหนเอาเด้อสั่งมันข้าว
<laughs>
ใส่ของมึงไงวะ
เอ้ยเสียใจโมโหว่ะ
กระเป๋าไนกี้อีกแล้ว
เอ้ยนะเดี๋ยวก็คือเราจะไป รีวิวกระเป๋าเสียนะครับผม
กระเป๋าไนกี้อีกแล้วอันนี้
เฮ้ยเอานะครับก็คือโอ้
ได้เยอะเลย
เดี๋ยวกูจะไปเกี่ยวข้าวไปเลยมึงรอก่อน
แน่นอน เดี๋ยว
เดี๋ยวกูมา
รถไถนี่
โอ้ยวันนี้เงินเยอะอยู่
เอา
วันนั้น11 บาท
เฮ้ยวันนั้น11 บาทวันนี้100
วันนี้ 100
กว่าบาทนี่ไงก็คือ
วันนี้140 บาท 160 บาท
เราดีใจด้วยนะครับที่เสี่ยแจมพกมา
ว่าวันนี้จะพาไปเลี้ยงเขาใช่ไหม
140 เนาะ เสี่ยแจมจะพาไปเลี้ยงข้าวนะครับ140 บาทนี่ก็คือ
160
เอา160 บาทนะครับผมครับ
ได้อยู่3 จานพอดีเลย
เฮ้ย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 วู้
นี่มีซ
พอ
เฮ้ย
องขาว
มีซองขาวด้วย
มึงจะเอาไหมล่ะทองขาวเนี่ย
แน่นอนแท้อ๋อนี่
ใบตรวจโรค
อ๋อฉีดไอพิษสุนัขบ้านะครับ
โทรศัพท์กูเอากูจะถ่ายคลิปกูเอาไปถ่ายคลิป
อ๋อแน่นอนแท้
จะไปด้วยได้ดิ
ไปดิ
ไปด้วยให้แนนไปด้วยนะ
นั่งไหนฮะ ไปดิ
เขาอุตส่าห์มาให้กำลังใจถึงนี่น่ะมันไม่ได้แล้ว
ไปจริงไหมมึงนั่งไงทั้งกูนะ
เอาไปจริง
มา
เอ้ยมันนั่งได้ไหม
ลงกัน
ได้ไหม เจ๊
โอ้โหถึงกับไล่เด็กหน่อยลงอ่ะเห็นผู้สาวเมื่อไหร่เลย อันนี้คือ RT 140นะครับผม ครับ วัยรุ่นน้องปือครับผม <laughs> ครับ วัย รุ่นรวงข้าวครับผม สุดยอดครับผม จัดไปครับวัยรุ่น แล้ว โอ้ได้ประมาณตันหนึ่งหรือมั้งเนี่ย โอ้แน่นอนแน่นอน อะไร ยังไงครับ นั่งมองไหนใดครับผม
มาเอา
เปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์ตรงไหน
มันจะไปแล้ว
เหยียบค้อนเหยียบตอเหยียบค้อน
ต้องเหยียบนี่แหละ
เฮ้ย เดี๋ยว โอ้แน่นอนแท้ สุดยอดครับผม นี่ เป็นไงล่ะครับ เป็นไงเสี่ยแจมขับรถโอ้สุดยอดเลย ตะบีตะบันเลย <laughs> หมดแล้วหมดแล้วรถกูหมดแล้วใช่ไหม โอ้แน่นอนแน่นอน เสี่ยแจมมา วัยรุ่นบ้านนี่ขยันมากเลยครับผม
มาจากไหน
ฮะ
มาจากไหน
มาแต่บ้านดิ อันนี้ล่าสุดเลยใหม่ล่าสุดเลยพี่ ล่าสุดเลยนี่อ๋อแน่นอนแท้ เขาลมเนาะ ตรง เอาไม่รู้ ดีมันไม่มีบ่อนจมเนาะ ไม่มีแถวนี้ไม่มีหรอกแข็งปก ดินทรายใช่ไหม ออกทรายไหม ไม่กี่โคลนเลยเนาะ ว่าแน่นอนแท้ อันนี้บ้าน อันนี้คือ น้องปือเนาะอันนี้ท้ายหมู่บ้านน้องปือนะครับผมนะครับ โอ้ลูกน้อง กินข้าวแน่นอนแท้
ไอ้พี่เพิ่งไปกินนั่นกินให้หมดเลย
ตาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยมึงแบ่งลูกผีมันนำเด้อ มันโมโหหิวนะมึง แน่นอนแท้ วัยรุ่นครับ อันนี้กี่ไร่นี่ได้กี่ไร่ละ เกี่ยวได้กี่ไร่ละ
ไม่รู้เลยเกี่ยวแถวยาว
แถวยาวเลย
ที่ขัง
อ๋อมีแค่นั้นใช่ไหมสุดไอ้ตรงนั้น
ที่นู่นเลย
นู่นสุดนู่นเลยนี่ป้าแน่นอน
ที่ไรเนาะ
พี่ตูบไอเอารถไปจอดไหนนี่รถเกี่ยวนะ ไม่รู้ เดินไปจอดเลยนี่หรือว่าไง มีรถใหญ่ไหม ไม่มีเดินอย่างเดียว ว่าจะให้ไปเกี่ยวอยู่นังร่องอะพี่ <laughs> ก็เดินไปนะ เกี่ยวโคราช เดินไปดิ ไม่ต้องใช่ดอก หมดอารมณ์นะครับ นี่ก็คืออำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับผม ก็ภาษาต่างประเทศก็น่าจะเยอะหน่อยนะครับผมนะครับ ปนกันนะ ลาว ไทย ส่วย มีหมดครับผมนะครับ แต่ส่วนมากบ้านนี้น่าจะเป็นกัมพูชานะครับผมนะครับ <laughs> เว้ากัมพูชาอย่างเดียวนะครับ สุดยอดครับ อยู่บ้านนอกเฮานี่แหละครับ สบายใจดีนะครับผม เอ้ย มึงเหลือไว้ให้ลูกพี่นำเด้อลูกพี่ นี่กินเป็นตาแซ่บแต่ว่า
มาแต่เช้า
มาแต่เช้า มึงกินข้าวยังพุทธ
กินแล้ว
นี่คือทีมงานวัยรุ่นจอยไดนะครับผม ช่วงนี้ก็จอยไดไปก่อนครับผมนะ จอยไดจนมือและเลือดหมดแล้ว อ่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เสี่ยแจ่มพาสาวไปทางไหนแล้วหนู ไปเกี่ยวทั่วทีปทั่วแดน พาลูกสาวเขาไป โอ้ แย่อยู่จังซี่ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ